วัตถุดิบวันนี้
วัสดุ
วัตถุดิบนะครับ
วัสดุในวันนี้
พ่อ
อุ๊ยได้ได้แล้วเหรอ
ก่อนเลย
โอ้โหเป็นไงฮะ เฮ้ยกลับมาอีกครั้งแล้วครับกับอัลก้าแล็บ
ครับผม
อี พี ที่ สามแสนสองนะครับและวันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณก๊อฟ
โอเค วันนี้นะครับก็จะมาย้อนวัยตอนเด็กกันหน่อยนะครับก็เลยจะมาทำไอศครีมนะครับใช่ซึ่งเป็นไอศครีมเสียบไม้
เป็นไงวัน ไอศกรีม เสียบไม้
อ่านะครับคุณชอบไอติมไหม
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบงั้น
ชอบก็ได้ชอบก็ได้
วันนี้ไม่ทำแล้ว <laughs> วันนี้เกิดข้อสงสัยนะครับว่าการจะทำไอศติมขึ้นมากินเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
อ่า อ่า
มันใส่ในตู้เย็นได้ไหม
นั่นน่ะสิ
หรือมันต้องใช้อุปกรณ์ทำความเย็นที่
อ่าต้องเย็นๆ
ต้องพิเศษกว่านี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของ
อ่า
ULKA Lab อีพี
โอ้โอเควันนี้คือปกติแล้วเนี่ยปกติคุณก๊อฟกินไอติมยี่ห้ออะไร
นี้นะครับผม ผมกินไอติมยี่ห้อไผ่ทอง
แล้วไอติมไหมทองเขาเป็นไอติมกะทิใช่ไหม
ใช่ครับหลักๆเลยจะเป็นไอติมกะทิ
เขาไม่ได้เป็นไอติมไผ่เหรอ
วานิลา ก็เขาอาจจะใช้ไม้ไผ่กวน
อ๋อ โอเคแล้วปกติแถวออฟฟิศเราเนี่ยไผ่ทองไม่ค่อยมา
<laughs> นะครับ ไผ่ทองไม่ค่อยมา
ก็เลยอยากกิน
จริงๆมานะแต่ว่าจะมาช่วงหน้าร้อนนะครับ
อ๋อ
กับกันตอนนี้มันเป็นหน้าฝนแล้วใช่
หน้าฝนเราก็เลยอยากกินไอติมเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเย็นอยู่แล้วจะได้เย็นขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับวัตถุดิบวันนี้
วัสดุ
วัตถุดิบนะครับ
วัสดุในวันนี้
วัตถุดิบวันนี้นะครับการทำไอติมนะคุณดอยเราต้องมีหนึ่งเลย
<laughs> ครับ อ่า อย่างแรกขาดไม่ได้เลยเหล็กปล้องอ้อยแน่นอน
คือ ถูกต้องครับนะครับ
อ่า
ก็คือเป็นน้ำกะทินะ
ไว้ขึ้นเสาหลัก
เอามันไปไง <laughs> ก็คือกะทินะครับกะทิเป็นกะทิกล่องนะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับผมแล้วก็
อ่า โอเค ครับผมพิเศษยังไงไหมน้ำตาลนี้
น้ำตาลนี้มันมันก็ปกติ
โอเคโอเค
ผมนึกไม่ออกนึกไม่ทันนะแล้วก็อันนี้เลยนะครับ
โอเคโอเค เป็นยังไงครับอันนี้
อันนี้เป็นกลิ่นวานิลา
วานิลาพิเศษยังไงครับคุณบ๊อบ
ก็ ก็ปกติครับปกติโอเค
โอเค ซื้อทั่วไปซื้อทั่วไป
แล้ว ที่สำคัญนะครับ
เป็นยังไงครับอันนี้
อันนี้ก็คือเกลือแกงครับ
อ๋อเกลือแกง
ครับผมที่สำคัญไปมากกว่านั้น
โอ้โหอันนี้ต้องเป็นแก้วกระดาษ
ถูกต้องครับเป็นแก้วกระดาษ
อ่าแป้งแป้งแป้ง
ยอกยอกอันนี้เป็นแป้งมันนะครับผม
แป้งเด็กแคร์
โอเคผสมไปกับแป้งเด็กแคร์นะครับ
อ่าน่าจะหอมๆหน่อยแหละ
ก็เดี๋ยวลองเอาไปทำตามกันดูนะครับซึ่งวิธีการทำนะคุณรอยเอาง่ายๆเลยนะครับ
ครับผม อ่าฮะ เป็นยังไง ง่ายๆเลย
ใส่เขาผสม
ขอยากๆได้ไหม
ไม่ได้
ต้องง่ายๆอ่าใส่ไปเลยใช่ไหมฮะ
ผสมลงไปนะครับใส่ไปให้ครบเลย ใช่ครับเราใส่น้ำตาลไป
ครับ โหใส่อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นเกลือแกงนะ ซอฟเบนะ
เอาเลยซอเบเลย ไม่ลงด้วยเลยไม่ลงกระทะเลยครับคุณก๊อฟ
โอเคแล้วก็สุดพิเศษนะครับ
ครับผม ครับยังไงฮะ
อันนี้เป็นกลิ่น
วานิลา
กลิ่นวานิลานะครับ
อ่าหอมเลย
หอมเลยนะผม
วานิลานี่เป็นเป็นต้นเป็นยังไงฮะ
มันจะเป็นฝักครับคุณดอย
เป็นฝักเหรอครับวานิลาเนี่ย
อันนี้อันนี้สาระเลยนะวานิลาจะเป็นต้นแล้วก็ที่เรามาใช้เนี่ยจะเป็นฝักของวานิลานะครับแล้วก็มาตากแห้งนะครับแล้วก็เอาฝักนั้นนะมาทำอาหาร
อืม แล้วฮะ อืม โอ
นะครับเดี๋ยว้ขออนุญาตใส่ไปสองฝานะ
ต้องต้องไปใส่สองฝาเลยครับ
โอเค
อุ้ยหอมมาถึงนี่เลย
หอมสิครับเหม็นแล้วเขาจะเอามาขายทำไม
<laughs>
เดี๋ยวเราคนเขาให้เข้ากันก่อน
อ่าฮะ
คุณออยครับผมว่าผมต้องการน้ำตาลเพิ่มอีกหน่อย
ครับยังไงเอ่ย น้ำตาลเพิ่มเลยครับ
ใช่ครับ
คุณอยากได้เป็นน้ำตาลที่เป็นเม็ดหรือว่าเป็นผง
เอาเป็นเป็นเม็ดดีกว่า
เป็นเม็ดนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
นะครับผม เอาเม็ดเล็ก
เล็กๆเลยนะเล็กประมาณกี่เซนติเมตรโอเค
ใช่ครับ คุณมาดูมาเถอะ บาย
หมดเลยไหมครับคุณก๊อฟ
เดี๋ยวใส่ไปถ้วยเหมือนถ้วยเมื่อกี้เลยครับสัดส่วน
ถ้วยเหมือนถ้วยเมื่อกี้เลยนะครับ
อ่าเท่าถ้วยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวจะเลอะเอา
เราคนเขาให้เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดไฟ
ครับ ได้เลย
โอเค
ไม่มีปัญหา
คุณเทน้ำตาลให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ครับเทไปเลยไหม
เทไปเลย
คุณคุณต้องเปิดไฟอะไรก่อนไหม
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวเราคน
อันนี้คือเทคนิคของคุณใช่ไหม
ถูกต้องครับอันนี้คืออาชีวะเลยเหรอครับ
โอ้โอเคฮะ
โอเค อ่าใส่ลงไปก็คนนะครับคนให้เขาละลายให้เข้ากันนะครับ
อ่าฮะโอเค
คุณคนหน่อยผมเมื่อยแล้ว
ครับ ได้เอาลูกโอเค
นะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์นี้ไงครับ
โอ
โอเค้ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องทำให้มันเป็นเนื้อครีมนะนะครับ
อืมเอาเลยไหม
เดี๋ยวคุณคนก่อนให้น้ำแข็งเอ้ยให้น้ำตาลละลายก่อน
ครับผม
อันนี้นะครับเป็นเครื่องปั่น smooth นะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีดีๆอย่างนี้เลยนะครับครับ
แล้วเมื่อก่อนเขาทำยังไงวะคุณน้อย
ทำแบบนี้แหละ
ทำแบบนี้
มีมี
เขามีอันนี้ด้วย ก็เมื่อก่อนเดี๋ยวลองถามเขาดูนะเขาไปหาซื้อที่ไหน เมื่อก่อนเขามีเซ็นทรัลไหม
เขาซื้อที่ Shopee ผมจำได้
อ๋อโอเคเขาได้โค้ดมาดิ
มีเขามีวัน
โอเคโอเค
payday ด้วย
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้เราต้องทำแบบนี้นานไหมคุณก๊อฟ
ผมว่าสักพักจนให้เนื้อเขาเริ่มเหนียว
จริงเหรอครับมันต้องทำได้ขนาดนั้น
นะครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนที่จะทำให้ตัวนี้มันเหนียวยิ่งขึ้นก็คือต้องเป็นแป้ง
เป็นแก้วเหรอ
เป็นแก้วกระดาษใส่กระดาษลงไปหยอกนะครับต้องเป็นแป้งมันนะครับ
แป้งแป้งมาเอ้า <laughs> แป้งข้าวโพดเหรอ
เออแป้งข้าวโพดโทษโทษโทษแป้งข้าวโพดครับเดี๋ยวผมพักไว้แค่แค่นี้ก่อนนะ
ครับผม ครับผม ครับทำไมฮะทำไมต้องพักครับ
ก็ผมจะต้องใช้ไฟนะครับช่วยแล้วนะครับ โอเคนะครับ
เอาแรงไหม
เราใช้ไฟอ่อนนะครับ
ไฟอ่อนเลย
ใช่ครับ
อ่อนอีกไหม
ต้องใช้ไฟอ่อนเดี๋ยวกะทิมันแยกตัวพอครับพอพอพอ
พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เราต้องใช้เวลาสักประมาณ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วเรามาเจอกันอีกทีครับ โอ้ย
ไม่ต้องกินแล้วมั้งเดือนหนึ่ง
สักประมาณสิบนาทีพอ
สิบนาทีนะครับพอโอเค
นะครับผม โอ้
อืม
เนื้อสัมผัสดีขึ้นนะผมจะช้อนฟองออกหน่อยนะครับ
ครับถ้าคนที่บ้านดูอยู่เขาอยากเอาไปทำตามทำได้ไหม
ทำได้เลยครับผมไม่ได้มัดมือเขาไว้ ต่อไปนะครับเมื่อเราคนเขาได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากรองกันนะครับเพื่อเอาพวกตะกอนเนี่ยครับกรองตะกอนออกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งใส่แป้งมันไป
ยังไงเอ่ย โหยถือว่ากรองได้เนียนมากเลยครับคุณก๊อฟ
ใช่ เสร็จแล้วทีนี้เราสังเกตดูครับเขาจะมีพวกฟองอยู่นะเดี๋ยวเรามาช้อนเขาอีกรอบนึงจริงๆการทำไอศครีมให้เนื้อมันเนียนนะครับฟองอากาศต้องห้ามมีนะครับ
ครับ ห้ามมีเลย
ใช่ครับ
ห้ามมีอากาศ
ถูกต้องครับโอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเราเตรียมพิมพ์ครับคุณน้อยนะครับก็เดี๋ยวเมื่อกี้เรา
อ้าวยังไงต่อ พิมพ์ใช่ไหมครับ พวกเครื่องปริ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่สีด้วยนะครับเมื่อกี้
ใส่สีด้วยครับ
ถูกต้องครับนี่
อ่ามาแล้วมาแล้ว ทำไมฮะ รัม
ผมว่าเดี๋ยวเราใส่ขวดนี้กันดีกว่า
โอ้ คิว
เอ้ยหรือเอาอันนี้ก็ได้
อ๋อ คุณต้องสุดยอดว่ะ โอเค
อ่ะคุณคุณใส่ไปครึ่งนึงให้ผมอ่ะ
ได้ครับมองยากเหมือนกันนะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง พ่อ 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 พ่อ
ไม่ทันใส่เลยสัส
พ่อ แล้วก็ สี
สี ถ้าเป็นสีน้ำเงินนี้เราจะมองว่ามันเป็นรถอะไรอะ
ฮอนด้า
ฮอนด้า เดี๋ยวผมช่วยคน
เอ้ยไม่อืม
อุ้ยเออเออ
เล่นเล่น
เออ
มาเดี๋ยวมาทวนขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับตอนแรกเลยนะครับก็ได้เตรียมอุปกรณ์มีกะทิกล่องนะครับน้ำตาลเกลือกลิ่นวานิลาแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับผสมเขาให้เข้ากันแล้วก็ตีนะครับให้เป็นเนื้อครีมหรือสมูทตี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ในพิมพ์นะครับ
อ่ะ เป็นไง ครับ อ่ะฮะ ครับ
ตกแต่งด้วยสีผสมอาหารนะครับผมเมื่อเราตกแต่งตามใจชอบเสร็จแล้วนะครับก็หย่อนไม้นะครับซึ่งไม้เนี่ยจะเป็นไม้ที่เราไว้จับสำหรับการเหมือนที่ผมบอกนะครับการทดลองครั้งนี้นะเราต้องมาดูกันว่าต้องใส่ไปในตู้แช่หรือตู้เย็นประเภทไหนที่สามารถทำให้เขาจับตัวเป็นเนื้อไอศครีมได้คุณดอยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่ผมมองว่าใกล้เคียงสุดนะครับสำหรับที่เรามีเลยก็คือเป็นตู้แช่ตัวนี้เลยนะครับ
อ่ะฮะ อืม อ่า ครับผม อืม อัลก้าห้าสิบใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับไหนคุณลองอธิบายทำไมเขาถึงทำไอศครีมได้ครับ
เพราะว่า ulka ห้าสิบนะครับมีความจุที่ห้าสิบลิตรนะและที่สำคัญนะครับเขายังลบได้ถึงยี่สิบองศาได้ด้วยนะครับเอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับใช่
ทำอะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะอัลก้าห้าสิบนะครับเป็นตู้แช่เคลื่อนที่ที่สามารถลบอุณหภูมิได้ถึงยี่สิบองศานะนี่แล้วเราสามารถปรับบวกลบอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ
อ่า ก็คือว่าที่เขาทำไอศครีมได้เพราะเขาทำลบได้ถึงยี่สิบองศา
ลบได้เย็นเอ้ยลบได้เร็วนะครับและที่สำคัญก็เวลาคุณจะออกไปอ่าเขาเรียกอะไรนะไปปิกนิก
ครับผม ปิกนิกเดินทาง
ไปไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยครับตู้นี้นะก็สามารถยกไปได้เลยและที่สำคัญยังเสียบไฟรถได้นะไฟสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ไอไฟที่เสียบบุหรี่อ่ะเสียบไปได้เลย
ถูกต้องครับ โอ้ อ่าช่องเสียบบุหรี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวนี้เริ่มมี
ก็เป็นตัว charger ปกติแล้วนะครับ
ไฟสองร้อยยี่สิบ ใช่ครับเป็นปลั๊กไฟบ้านนี่ก็เสียบได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้ครับสิ่งที่เราจะนำมาทดลองกันนะครับ
ครับ
เราก็จะนำตัวนี้เลยไอศครีมที่เราทำไว้ใส่ไปใน
อ่ามาใส่ แค่นี้เลย
นะครับตู้แช่อัลกานะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาปรับอุณหภูมิติดลบกันคุณว่าติดลบเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
ครับผม อ่าฮะ ผมว่า ติดลบยี่สิบ
ยี่สิบไปเลย
ยี่สิบไปเลย
โอ้โหก็แข็งโป๊ะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับคุณอ้อย
จะได้เย็นเร็วๆ แข็งโป๊กเลยครับ ได้
คุณช่วยผมใส่หน่อย
ไม่ได้
เดี๋ยว
ครับ
ปรับอุณหภูมิให้ผมดูหน่อย
อ๋อไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับที่แสดงอยู่ตอนนี้คืออุณหภูมิในถังนะคือยี่สิบสององศานะเมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดไงก็เดี๋ยวผมลบไปที่ยี่สิบองศานะแล้วทิ้งไว้นะครับอีกสักประมาณเอ่อ
นะครับ
สามสี่ ชั่วโมงนะเดี๋ยวเขาก็จะกลับกลายเป็นยี่สิบองศาแทนนะครับผม
ได้ครับ
ท่อส่งความเย็นเขาก็จะค่อยๆเย็นนะครับผมแล้วก็มาดูผลลัพธ์กัน
โอเคเดี๋ยวอันนี้เป็น เทปพิเศษนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำไอศครีมนะครับเป็นซอส เอ็ก โอ สูตรพิเศษนะครับก็คือเราจะทำจาก นี่เลยแล้วเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเรามาลุ้นกันนะครับวิธีทำก็ไม่ยากครับ ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย โอเค โอ้ เอาไอศครีมสูตรลับของเรานะครับใส่ในตัวพิมพ์กัน เราต้องรีบทำ
โอ้เดือนหนึ่งแล้วนะครับคุณก๊อฟ
ครับผม
กับการแช่ไอติมของเรานะครับผมอ่ะ
อ่าหนึ่งเดือนเลยเหรอคุณดอย
ใช่ครับเดือนหนึ่งเลย
โอ้โห มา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 เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อ
โอเค
มาหยิบออกมาอันนี้อะไรเนี่ยคุณก๊อฟ
ก็คือ อันนี้เป็นเศษที่เหลือตอนนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้นะครับน้องๆนะครับพี่ๆในออฟฟิศนะครับได้ลองทานกันดู
เศษที่เหลือโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเสียดาย อ่า ไอติมสูตรพิเศษของเรา
ว่าไอติมที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยครับมันสามารถสู้ไอติมไผ่ทองของผมได้ไหมนี
เออ่
นะครับผม
น่าสนใจ
ก็คุณออยคุณไม่ต้องเอาขึ้นมาหมดเดี๋ยวมันจะละลาย
เอาจะละลายใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยว
เราเอาเอาสีอะไรดีเอาเป็นสีสีไหม
เราเริ่มสีขาว
สีขาว
อ่าแล้วก็สีเขียวมา
เอาละเอาละผมรอทานเลยนะครับคุณก๊อฟเนี่ย
รอทานเลยครับ
เอ เอาละดึง ออกไหม ไม่ออก
ไม่ออกก็แช่ครับ
อุ้ยได้ได้แล้วเหรอ
ก่อนเลยโอ้โห
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
ผมขอสีสีหน่อย
อืม อร่อยจริง
โอ้ หูสีสวยมากคุณก๊อฟ
ผมว่าเราต้องรีบแกะเดี๋ยวมันจะละลาย
เฮ้ย แจ๋วอ่ะ
เดี๋ยวฟัน
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเลยอะ
เดี๋ยวเราไปแจกทีมงานกันครับ
โอเคครับแล้วก็เราก็ได้เจอผู้โชคร้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาให้น้องๆชิมกันดูว่าไอติมที่ผมทำขึ้นมาอร่อยไหมนะครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โชคดี อืม
เชิญเลยเชิญเชิญ
เอาเลยครับเอาเลย อันนี้ขายได้ไหมทุกทุกคนครับ
ศิลปอาหาร
หลังจากกินขายได้ไหม
ขายได้ไหมครับ
อันเท่าไหร่ดี
ไต่ทองสามสิบบาทครับ
สามสิบเลยเหรอโห
มีคนประมูลมาแล้วสามสิบบาทครับ
อ่ะ คนอ่ะห้าสิบห้าสิบเลยเหรอ
โอ้ห้าสิบครับ
อ๋อ ก็ถือว่าคุณก๊อฟนะ
โอเค ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จมากนะครับกับไอติมเหล่านี้นะครับที่ทุกท่านได้ทานกัน
ใช่ ใช่ครับผม
ท่านใดดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะหาความแปลกใหม่ให้กับร้านของท่านนะ
อืม
ก็ไปทำกันได้นะ ซึ่งต้นทุนน่าจะไม่แพงอะไร
ไม่แพงครับไม่แพงนะครับคือ
เออ แล้วก็สร้างความแปลกใหม่ได้ด้วยนะ
สมมุตินะต้องการทำไอติมหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้านนะครับ
อืม
ก็ทำวิธีนะครับตามคลิปที่ผมได้ทำมาได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะคุณต้องมีตู้แช่หรือตู้เย็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ถึงลบยี่สิบองศานะครับผมเพราะว่าการทดลองครั้งนี้นะเรานะครับใช้กับตู้แช่นะครับที่มีการปรับอุณหภูมิได้ถึงยี่สิบองศาเลยนะครับ
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่แล้วครับผม
วันนี้น้องๆนะครับได้การันตีแล้วว่าไอติมนะครับอร่อยจริงๆ
อร่อย อ่า
ผมมีอะไรจะให้คุณกินเนี่ย อันนี้มันเป็นสูตรพิเศษของผมนะ
เอาดิ
ครับผมเนื้อเนียนมาก
เออลองมา
อร่อยไหม
อืม อืม
อืมอร่อย
อืม
กลืน
อืมอืมอืม ไอ้ก๊อฟ
โอเคจบ ครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นไง อี พี นี้นะครับน้องๆนะครับอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าเนี่ยครับได้มีการเตรียมเซตฉากไว้หมดแล้วนะครับผมตอนนี้พี่ออยก็ได้อยู่โรงพยาบาลนะไปใช้สิทธิประกันสังคมนะครับโอเคก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่เราได้ทำไอศครีมนะครับขึ้นมาเองนะครับผลตอบรับดีเกินคาดนะครับเนื้อไอศครีมที่ได้มาเหมือนไอติมยี่ห้อแบรนด์ดังๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ULKA Lab นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปขึ้น insert แล้วนะนะครับก็ขอจบแค่นี้ครับผม
คุณมีเทคนิคการคนอะไรอย่างงี้ไหม
คนให้เป็นเลขศูนย์ไทยครับ
เลขศูนย์ไทย
ถูกต้อง
<laughs> เลขศูนย์ไทยบึกไม่ได้เหรอ
ศูนย์อาราบิกมันต้องเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวมันจะห้กไงมันต้อง
โอ แต่ถ้าเป็นศูนย์ไทยเป็นกลมๆโอเค
ต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ